Three, two, one, let's go.
แล้วดอกพี่น้อง ตื่นขึ้น ข้อยปวดหัวเนาะ ข้อยอาบน้ำกินยาแล้ว ข้อยก็บ่รู้ว่าลาวสิพาไปไสดอก เตรียมแต่ถุงมือ เตรียมมัน เตรียมหยังให้ข้อย ก็พากันเดินทางไปโลด ขึ้นรถ ขึ้นรถ ว่าซั่นว่า จักสิพาข้อยไปไสพี่น้อง ข้อยถามก็บ่บอก แต่ข้อยเบิ่งหนทางแล้วข้อยก็คิดว่า ต้องมาสวน รู้แล้วต้องมาสวนพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมาเฮ็ดอิหยังเด้อพี่น้อง พามาสวน เร็วๆ เร็วๆ ว่าซั่น พ่อปู่ข้อยขับรถซิ่งคัก ซิ่งคัก ขับรถบ่มีเบรกพี่น้อง <laughs> มาแล้วข้อยก็เห็นงานของข้อยแล้วพี่น้อง ว่าข้อยสิได้เฮ็ดอิหยัง มามัดบักถั่วพี่น้อง เบิ่งวัยรุ่นข้อยพู้นน่ะ ขนของมาลุกปุกปิกลง ข้อยว่า โอ้ย ตั้งแต่ข้อยบ่อาบน้ำก็บ่พากันเว้าเนาะ อีพ่ออีแม่ข้อยว่าหั้น ข้อยอาบน้ำไดร์ผมแล้ว แต่งตัวแล้วพี่น้อง จั่งมาบอกข้อยว่าสิพาไปเฮ็ดเวียก ข้อยก็เป็นสีสูนๆ เอ้า สิเฮ็ดจั่งใด เอ้า บอกข้อยมาเบิ่งดู ว่าซั่น เบิ่งดูวัยรุ่นข้อยลงมือปุลุงปุงปิง ข้อยเลยบอกว่า มานี่มา ข้อยสิเฮ็ดมา หมู่เจ้าสิเฮ็ดอิหยัง หมู่เจ้าก็ไปเฮ็ด มานี่มา ข้อยสิไปเฮ็ด แม่ย่าข้อยก็บ่หนีไปไส เฮ็ดคือจั่งเจ้าของคักพี่น้อง มื้อวานตกบันไดนี่บ่หลาบบ่จื่อค่ะ มื้อนี้เนี่ยมาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ่อปู่ข้อยก็ว่ามัดจั่งซี้จั่งซี้ ว่าซั่น ต้องเฮ็ดจั่งซี้ เจ้าเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ โอเค มาตัดเชือกมาให้ข้อย มา ข้อยสิเฮ็ด มึง ข้อยสิเฮ็ดเอาเองดอก ข้อยว่าจั่งซี้ มัดจั่งซี้จั่งซี้ มันคันข้อยเฮ็ดผู้เดียว ข้อยเฮ็ดแป๊บเดียวนะ ผู้วัยรุ่นนี่มานั่งเคียง นั่งเคียงคักอีหลี ข้อยละนาย <laughs> จักสิข้อยว่าจั่งใด บอกให้ลาวลุกหนี ลาวก็บ่ลุกหนีพี่น้อง ขินหูขินตาข้อยคัก เฮ็ดเวียกหั้น ข้อยก็บ่ส่วงนำลาว ข้อยบอกว่า มันหน่อยๆ หนึ่ง แล้วข้อยสิเฮ็ดเอาเองดอก อีแม่ ข้อยสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว พ่อปู่ข้อยเข้าไปปูผ้ายางพี่น้อง ข้อยบอกว่า ลุก ลุกหนี ลุกหนีไปอยู่พู้นไกลๆ พู้น อย่ามาวนมากวน หนี ข้อยว่าหั้น ก็ลุกหนีพี่น้อง <laughs> ข้อยนาย ไล่หนีจากหม่องหนึ่งก็ไปหม่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาไล่ให้ลุกออกจากหม่องหนึ่ง ลาวก็ไปหม่องหนึ่ง ข้อยว่าหนี อย่ามากวนข้อย หนีไปอยู่ไกลๆ หนีไปนั่งอยู่พู้น ข้อยว่า ลาวก็ไปนั่งเบิ่งข้อยพี่น้อง กูนั่งเบิ่งก็ได้ ว่าซั่นว่า กูสิตัดเชือกให้มึง ว่าซั่นว่า ข้อยก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหยังเนาะ มันฮ้อนแดดเนาะ โอ้ย ต้องข้อยก็เป็นใจฮ้ายเนาะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ อาบน้ำแล้วใหม่ๆ มาเฮ็ดเวียกมันสิคือติคน ข้อยก็บอก โอ้ย มัดผมก่อน ข้อยว่าจั่งซี้ มัดผมก่อน เอามานี่ กูสิมัดให้ ว่าซั่น อ่ะ มัดผม มัดผมให้เฮาก็บ่ได้ พ่อปู่ก็หัวเราะ มัดบ่ได้ ข้อยก็เลยได้ถอดถุงมือมัดเองพี่น้อง บ่แล้ว <laughs> ข้อยละนายพี่น้อง ข้อยก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ลาวก็จ่ม ต้องมัดดีๆ เด้อ ต้องจั่งซั้นจั่งซี้ ต้องนู่นนั่นนี่ พ่อปู่ก็ว่า มึงบ่ต้องแบกไปดอก มึงมัดแล้ว มึงเอาไว้นี่ ว่าซั่นว่า ข้อยก็เฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ได้ว่าจั่งซี้ บ่ต้องมายุ่งมายากนำ ไปนั่งอยู่ซื่อๆ อีแม่ ลาวก็อยากจับอยากบายซอยเฮาพี่น้อง ลาวก็อยากจับอยากบายซ่อยเฮา กูอยากเฮ็ด ว่าซั่นว่า กูอยากเฮ็ดซ่อยมึง อยากเฮ็ดให้มันแล้ว <laughs> ลาวก็ย้านข้อยสูนพี่น้อง ลาวก็ย้านข้อยสูน ข้อยอยากเฮ็ดอยากแล้วเนาะ อาบน้ำสิไปธุระธุรังก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ข้อยละนายปู่กับย่าข้อย เฮ็ดทวนๆ ลาวก็ว่า โอ้ย มึงคือเก่งแท้ มึงคือเฮ็ดไวแท้ ปาดติโต ข้อยนี่มืออาชีพเก่าเด้อ ข้อยสิบอกให้เด้อ ข้อยเฮ็ดเวียกหั้น ข้อยเฮ็ดเป็นเบิดซุแนวเด้อ บ่แม่นว่าข้อยบ่เคยเฮ็ด เห็นว่าข้อยคือแบบเจ้าสำอางจั่งซี้ ข้อยก็บ่ขินเด้อเวียกงานน่ะ ข้อยเฮ็ดได้เบิดซุแนว อยู่ไทยมึงเฮ็ดบ่ บ่ อยู่ไทยพ่อแม่ข้อยบ่ให้เฮ็ดเวียกเด้อ ข้อยสิบอกให้ <laughs> อยู่ไทยพ่อกับแม่ข้อยบอกว่าข้อยย้านแมงบ้ง ลาวบ่ให้ข้อยไปท่งไปท่าจักเทื่อ เจ้าอย่าตดใส่ข้อยเด้ออีพ่อ กูบ่ตดดอก ว่าซั่นว่า กูขี้แล้ว <laughs> กูขี้แล้วมื้อเช้า กูบ่ตดปะนะ ข้อยก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว มา อันสุดท้ายแล้วแม่มา โอ้ย เบิดแล้ว เก่งหลาย มา เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง สุดท้ายสุดแล้ว เก่งๆ มื้อแลงกูสิให้มึงกินเหล้าหลายๆ ดอก ว่าซั่นว่า พ่อปู่ก็ฮื้อผ้ายาง โอ้ย ซุมมันเหี่ยเล็กๆ น้อยๆ ลาวก็บ่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวเอาเบิดเหี่ย บัดทีนี้เอาใบมันออกพี่น้อง เอาใบมันออก ข้อยก็เลยเอาไปฝัด ได้ในบักถั่วมาประมาณ 3-4 กำนี่ล่ะพี่น้อง มึงคือเฮ็ดดีแท้ บ่ดีจั่งใดเนาะ อาชีพเก่าเนาะ ฝัดปุ้งลวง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 ออก เอาเศษมันออกพี่น้อง เอาหญ้าออก เอาใบมันออก ข้อยก็เฮ็ด ลาวก็ไปหาเก็บเม็ดเล็กๆ น้อยๆ ลาวก็ไปหาเอา ข้อยบอกว่า เล็กๆ น้อยๆ เจ้าบ่ต้องเอาก็ได้ดอกอีแม่ <laughs> ปล่อยให้มันเกิด ปล่อยให้มันหยังโลด บ่ เสียดาย เอาใส่ไปนำ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวกูสิพับผ้าก่อน มึงฟ้าวฝัดโลด ว่าซั่น มันฮ้อนแดด <laughs> ก็บ่แล้วเฮาคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง เฮาก็ได้ไปเฮ็ดซ่อยคือเก่า ยกขา ยกขา ว่าซั่น ยกขา เอา เอา ยกขาดู ยกขึ้นค่ะ ว่าซั่น ว่าด่าให้ข้อยหั้น ยกก็ยกว่า ข้อยบ่รู้เนาะ ข้อยบ่มีตาหลังเนาะ <laughs> ลาวก็บอกว่า มันเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหยัง แล้วก็มาพับผ้าซ่อยแม่ เอา ก็คนฝัดอยู่แหม เจ้าสิมาเร่งอิหยัง ม่วนๆๆๆ ไปโลด สิมาอิหยังนักหนา ข้อยว่าหั้น ตึงๆๆๆ ข้อยก็เต้นใส่ลาวนำ มานี่ข้อยสิพับซ่อย ซ่อยกันพับให้มันแล้วพี่น้อง <laughs> สิได้ฟ้าวหนี ข้อยก็คิดว่ามันเฮ็ดแล้วสวนนี้แล้ว ข้อยสิได้เมือ พี่น้องเอ้ย ลาวบอกว่ามีอีกสวนหนึ่งว่าซั่น สวนหยังน้อ บัดทีนี้ ไป แล้วแล้ว โอ้ ไปไป เมือ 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 เมือเฮือน โอ้ ข้อยสิกลับไปอาบน้ำอีกคือเก่า พู้นแม่ย่าข้อยลาวลงทางชันๆ บ่ได้ ลาวย่างไปอ้อมลงไกลๆ พู้นพี่น้องเอ้ย ลาวก็ฉลาดของลาวอยู่เด้ล่ะเนาะ เน่งๆ เน่งๆ มาพู้น พ่อปู่มาอีกสวนพี่น้องเอ้ย ได้มาเกี่ยว <laughs> ได้มาเกี่ยวบักถั่วอีกป่าหนึ่ง ป่าน้อยๆ หนึ่งดอก แต่มันฮ้อนแดด ข่อยก็เลยเป็นบ่ส่วงพี่น้อง เฮ็ดคราวเดียวหนึ่งดอกว่า แต่ว่ามันก็บ่ส่วง คนอาบน้ำมาแล้วมาเฮ็ดเวียกหั้นนะ ฮ้อนแดดก็ฮ้อน ข่อยก็ฟ้าวเฮ็ด มาลุงปุงปวงสองคนลาวก็มัดนำก้นข่อย วัยรุ่นหั้น ข่อยก็ฟ้าวเกี่ยวฟ้าวเฮ็ดพี่น้อง ข่อยเฮ็ดคราวเดียวสวนนี่หั้น ข่อยฟ้าวเกี่ยวฟ้าวแล้ว ลาวบอกว่าเฮ็ดเด้อ กูสิเลี้ยงเหล้ามึงดอกมื้อแลงว่าซั่นเว้ย ข่อยก็สาวเอาสาวเอาแล้วสิได้กินเหล้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มึงอยากกินโหลใดมึงบอกกูมา กูสิพามึงกินหลายๆ เลยว่าซั่นว่า เลี้ยงหมูย่างข่อยนำแหน่เด้อ ข่อยว่าจั่งซี้ <laughs> สิเอาอันเหล้าจ้างลูกไพร่ พากันมัดนำก้นข่อยพี่น้องสองเฒ่า ข่อยก็เป็นผู้เกี่ยวทวนๆๆๆ ให้ลาว เป็นผู้เกี่ยวเป็นผู้หยังให้ลาว ให้ลาวพากันมัด วัยรุ่นน่ะแน่นอนอีหลีเด้หั้น นั่งมัดนั่งเฮ็ดนั่น เว้ย บ่ธรรมดาเด้อ ข่อยสิบอกให้ ลาวเฮ็ดเวียกเฮ็ดดีคือหยังนี่เด้อ เฮ็ดดีคัก เฮ็ดนี่สู้ตายว่ะ แม่ย่าข่อยกับพ่อปู่ข่อยหั้น คันบ่เฮ็ดซ่อยข่อยก็ลิโตนลาวพี่น้อง สิมาก้มเกี่ยวจั่งใดเนาะ ตั้งแต่ข่อยคนปกติข่อยยังปวดหลังว่าซั่นเนาะ ลาวก็พากันเฮ็ดนำก้นข่อยสองเฒ่ามาน้องมองมอยนำข่อย <laughs> ข่อยก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง โอ้ย ข่อยหน่าย ข่อยถามว่าเบิดไปปีเนี่ย เบิดไป เบิดเวียกไปปีนี้หั้น เบิดแล้วละว่าซั่นว่า บ่มีอีกแล้วว่าซั่นว่า เอาไว้เขามาสีอันเนี้ย ถ่าให้เขามาสีให้ว่าซั่นว่า โอ้ย ไป เมือแล้วแล้ว